บึงหนองหาน บึงดอกไม้ตามธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ที่อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ภายในบึงแห่งนี้เต็มไปด้วยบัวสายหรือบัวแดงจำนวนมากนับล้านดอก ซึ่งเราต่างอาจจะคุ้นเคยกันในชื่อ ทะเลบัวแดง ทะเลบัวแดงถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดอุดรธานี ในแต่ละปีสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาแวะเยี่ยมชม และมาสัมผัสความงดงามนี้ได้ในทุกฤดูหนาว หากมองไปรอบๆบึงแห่งนี้ จะถูกแต่งแต้มไปด้วยสีสันของบัวสายหรือบัวแดงนับล้าน ที่ธรรมชาติเป็นผู้เนรมิตขึ้นมาอย่างงดงาม และนอกจากความสวยงามจากบัวแดงแล้ว ยังมีความหลากหลายทางชีวภาพอื่นๆที่สวยงามเป็นส่วนประกอบอีกหลายส่วน เช่น พืชน้ำ พันนก และพันปลา ที่ทำให้บึงแห่งนี้ดูอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปอีกด้วย วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสความงดงามของบัวแดงอย่างใกล้ชิด โดยการล่องเรือพร้อมเก็บภาพความประทับใจมาให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ชมกันค่ะ เมื่อเรือแล่นเข้าไปใกล้ๆ ก็จะเห็นดอกบัวสีชมพูกำลังเบ่งบาน ละลานตาอยู่เหนือผิวน้ำ รวมถึงเงาที่สะท้อนบนผืนน้ำ ซึ่งเป็นภาพที่งดงามไม่แพ้กัน ช่วงเวลาที่ทำให้เราได้เห็นภาพสุดแสนประทับใจนี้ จะเป็นช่วงเวลาประมาณ 6 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดอกบัวกำลังเบ่งบาน หากท่านผู้ชมท่านไหนอยากได้ภาพความงดงามที่น่าประทับใจ และโรแมนติกนี้ แนะนำว่าให้มาเที่ยวชมตั้งแต่ช่วงพระอาทิตย์ขึ้น เพราะนอกจากจะได้ชมความงามของดวงอาทิตย์ขณะขึ้นแล้ว ดอกบัวที่กำลังเบ่งบาน หลังจากที่ดวงอาทิตย์โผล่พ้นขึ้นจากขอบฟ้า และแสงแดดค่อยๆส่องสว่าง ก็ยิ่งขับให้สีชมพู สีแดงระเรื่อของดอกบัวนับล้านดอกในบึงหนองหานยิ่งชัดเจน และสวยงามขึ้นเรื่อยๆ โดยช่วงเวลาที่สามารถสัมผัสความงดงามของทะเลบัวแดงนั้น จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เดือนธันวาคม จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ หรือต้นเดือนมีนาคม ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละปีด้วย ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าว ทางจังหวัดจะจัดงานเทศกาลทะเลบัวแดงในทุกๆปี หากท่านใดที่มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดอุดรธานี ไม่ควรพลาดที่จะมาชมความงามของทะเลบัวแดง สถานที่ท่องเที่ยวซึ่งธรรมชาติเป็นผู้รังสรรค์ความงดงามแห่งนี้กันนะคะ รับประกันได้ว่าจะตื่นตาตื่นใจและไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ